ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมลาวรอบดึกของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ เก้า มิถุนายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวสามัคคีวิ่งรูด ห้า กับ เจ็ด ฝัน ห้า เจาะ ห้าเจ็ด ห้าสี่ เจ็ดสี่ ชุด สาม ตัว ห้าเจ็ดสี่ แนวทางลาว วี ไอ พี วิ่งรูด สอง กับ หก ฟัน สอง เจาะ สองหก สองแปด หกแปด ชุด สาม ตัว สองหกแปด แนวทางลาวสามัคคี วี ไอ พี วิ่งรูด เจ็ด กับ เก้า ฟัน เจ็ด เจาะ เจ็ดเก้า เจ็ดสาม เก้าสาม ชุด สาม ตัว เจ็ดเก้าสาม แนวทางลาวสตาร์ วี ไอ พี วิ่งรูด หนึ่ง กับ แปด ฟัน แปด เจาะ หนึ่งแปด หนึ่งสี่ แปดสี่ ชุด สาม ตัว แปดสี่หนึ่ง แนวทางลาวกาชาดวิ่งรูด เจ็ด กับ สี่ ฟัน สี่ เจาะ เจ็ดสี่ เจ็ดสาม สี่สาม ชุด สาม ตัว เจ็ดสี่สาม ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ